สวัสดีครับ สวัสดีทุกคนนะครับเนาะ วันนี้เกิดอะไรขึ้นนะครับพี่น้อง FC อีเฒ่าแค่หว่องไม่รู้มันมาถ่ายอะไรนะครับ ที่ลานองค์ปู่นะครับ วันนี้นะ ไม่รู้มันมาเก็บหลักฐานอะไรนะครับ วันนี้นะ ที่หน้าลานองค์ปู่นะครับ FC นะ ก็เห็นมันขี่อะไรจักรยานไฟฟ้ามานะครับ อีเฒ่าแค่หว่องนะ มีแต่โพลี่เห็นเนาะ ผมก็หันหลังให้มัน ผมก็ไม่เห็นเนาะ นะ ไม่รู้มันมาถ่ายอะไรนะ อีนี่นะ พี่น้อง FC นะ วันนี้นะ
มาถ่ายเก็บหลักฐานให้ลูกชาย
โอ้ มาถ่ายเก็บหลักฐานให้ลูกชายมึงแบบนี้บอก โอ้ เนาะ มึงนี่เนาะ นะครับ
ไอ้หนอนบ่อน
อีนี่นะครับ เป็นหนอนบ่อนไส้นะครับ อีนี่นะ หาข้อมูลให้กับคนทางนอกนะ นี่แหละครับ เขาถึงไม่เอามัน ทุกฝ่ายเขาไม่เอาเลย เขาเห็นหมดแล้วนะครับ อีสังเกียวก็ไม่เอา ใครก็ไม่เอามันนะครับ อีเฒ่าแค่หว่อง มันไปถ่าย มันไปถ่ายที่ลานองค์ปู่นะครับ วันนี้นะ นะครับ <coughs> มันจะหาหลักฐานให้ลูกชายมันหรือเปล่านะครับ FC เนาะ เราก็ไม่รู้นะ อีนี่เป็นหนอนบ่อนไส้เนาะ เอาเรื่องคนในหมู่บ้านนะ ให้คนอื่นนะ นี่แหละครับ อ๋อ มันแม่นพยาธิปากขอบ่ <laughs> ใช่นะครับ ไปถ่าย พาไปนั่น พาไปนี่ พาลูกชายมันไปนะครับเนาะ พาไปหาคนนั้น พาไปหาคนนี้นะ นี่แหละ อีเวรนี่แหละครับ คือนำเอาคนนอกนะ
เข้ามาทำลาย
มาทำลายคนในหมู่บ้าน มาสร้างปัญหา มาสร้างปัญหา มันมีแต่คนในหมู่บ้านนี่แหละครับนะ พาคนอื่นเข้ามาทำลายคนในหมู่บ้าน มีไม่กี่ตัวนะครับ พี่น้อง FC นะ มีไม่กี่ตัวที่ทำแบบนี้นะ นะครับ แล้วมึงจะทำทำไม มึงทำแล้วมึงได้อะไร มีแต่มึงจะโดนส้นตีนเขานะ อะไรนี่ มันพูดในคลิปว่าใครว่ามัน ไม่มีใครคบ โว้ <laughs> มัน ใครคบมัน ใครคบมัน ไม่มีใครคบนะครับ ตอนนี้นะ เราไม่ได้สนใจอะไรกับมัน นะครับ ก็เพราะปากมันนะ ก็เพราะแบบนี้ เพราะเอาคนอื่นเข้ามาทำลายคนในหมู่บ้านตัวเองนะ ถ้าจะให้มันดี มึงบอกว่าไม่รู้อะไรไม่อะไร มึงก็จบ ใช่ไหมล่ะ <coughs> อะไร แค่หว่องไปช่วยบุญ บ่มีไลฟ์ขายของ แค่หว่องไปช่วยบุญไม่มีไลฟ์ขายของ โอ้
ไปตีสนิทผู้นั้นผู้นี้แหละเนาะ
ว้าย ครับผมนะ ตีสนิทผู้นั้น ตีสนิทผู้นี้แหละครับนะ
ลับหลังเด้
ลับหลังว่าด่าเบิดครับผม ยามต่อหน้านะเว้าดีแท้ใดครับผม ยามลับหลังมึงไปเว้าขวัญอีห่ามึง ไผสิคบ คบโลด คบมึงน่ะ ไผสิคบกับมึงได้ <laughs> ใครไปจะไปคบกับมึงได้ แม่นบ่ล่ะ <coughs> ไปกินส้มตำด้วย โอ้ย ไปครับผม มันจะไปกินนำไผกัน <laughs> มึงมาถ่ายคลิปใช่ไหม นะครับ มึงมาถ่ายคลิป ส่งข้อมูลให้ลูกมึงใช่ไหม นับถือกัน แล้วมึงจะมาถ่ายเอาไปอะไร เพื่ออะไร จุดประสงค์มึงอะไร นะ นี่แหละ เขาเห็นแบบนี้เขารู้นะครับ เขาเห็นว่า โอ้ มันไม่จริงใจต่อใครนะ ไม่จริงใจต่อใคร อีนี่ครับผม <coughs> มันรอจ้องเสียบ <coughs> อีนี่คือตัวขายข่าวนะ อีนี่คือตัวขายข่าว เอาเหล้ากั๊กหนึ่งก็เอาแล้วครับผม <laughs> เหล้ากั๊กหนึ่งก็เอาแล้วนะ มึงอย่าถ่ายติดที่กูนะ มึงโดนนะ <laughs> มันก็ไม่จบเลยแบบนี้เนาะ มาถ่ายทำไมไม่ใช่ที่สาธารณะ มึงถ่ายติดบ้านเขามึงโดนนะ มึงอย่าวอนหาเรื่องนะ พอเป็นเรื่องเป็นราวไม่มีหัวปอดใครช่วยมึงนะ นะ มึงอย่าวอน อยู่ซื่อๆ ก็อยู่ซื่อๆ เข้าใจบ่ นะ อย่าหาเหาใส่หัว อย่าหาเรื่องเข้าหัวตัวเองนะ หรือมึงจะไปร่วมมือกับมันบ่ หรือมึงจะไปร่วมมือกับมัน มาทำร้ายใช่ไหม อะไร ช่างตั้มปลูกหญ้าค่าด้วย ถ้าใครมาถ่าย ครับผมนะ ไม่รู้มันมาถ่ายเพราะอะไรนะครับ เราก็ไม่รู้นะ เหตุจุดประสงค์ของมันนะ มันก็ต้องวางแผนกันมาแล้วแหละครับ วางแผนกันมาแล้วนะ ที่มาถ่ายนะ อะไรนี่ ไปฮอดจำปาดง มาถ่ายหยังอีก ลานปู่ <coughs> นะครับ ไม่รู้มันไปถ่ายอะไรเพื่ออะไรแหละครับ ของมันเนาะ นะครับ หาคอนเทนต์แหละครับ หาแดกหากินกับเขานี่แหละครับผมนะ มันไปไม่ได้ มีแต่ว่าคนนั้นคนนี้ไปหลอกลวงเขาอย่างนั้นอย่างนี้นะครับ ใส่ร้ายไปหมดนะ ใส่ร้ายไปหมด แต่ตัวเองล่ะครับ แล้วมึงจะไปช่วยอะไรเขา มึงช่วยมึงก็ต้องช่วยด้วยใจใช่ไหม เออ ต้องช่วยด้วยใจ อันนี้เอาเงินเขามา 8,000 แล้วนะครับ FC นะ กูไม่รู้ว่าเป็นใคร เอาเงินเขามา 8,000 ค่าน้ำมัน ค่าอยู่ ค่ากิน ค่าขี้แตกอีก เผลอๆ งานดีอีก มีเงินให้อีก <laughs> มีเงินให้อีก ถ่ายติดบ้านเขานี่มึงโดนอีกนะนี่นะ มึงโดนอีกนะ มึงอย่าวอนนะ <laughs> เออ ไปถ่ายที่คนอื่นผิดนะ ไม่ได้รับอนุญาตครับผม นะครับ พวนเมาะๆ แมะๆ อยู่นะ มึงอย่าวอน มึงอย่าหาเรื่องนะ <laughs> มึงต้องอยู่เฉยๆ อยู่นิ่งๆ เข้าใจไหม กูจะบอกมึง นะครับ กูจะมาเก็บอะไรหลักฐานเรื่องอะไรอีก <coughs> มันมีอะไรให้เก็บอีก ได้อะไรไปนะครับ ตายแล้ว <laughs> เออ มาหาหลักฐานติ โอ้ยเนาะ นะ คนในหมู่บ้านเขาก็ไม่อยากออกสื่อ ไม่อยากออกกล้อง มาเก็บหลักฐานที่กกอกแล้วอย่างนั้นอย่างนี้นะครับ FC นะครับ ถ้ากกอกมีการประกวดคนตอแหล ยายแค่หว่องติดอันดับไหม พี่ตะวายอันดับหนึ่ง <laughs> คือเว้านำเฮานี่ โอ๊ย เว้าดีครับ ต่อหน้าเฮา ลับหลังเฮาเว้าขวัญเฮาแล้วนะ อีห่านี่ อีเหี้ยนี่ครับ พูดต่อหน้าแล้วพูดดีนะ ลับหลังเฮาพูดแล้วครับ เว้าขวัญเฮาแล้วบาดนี้ เออ เห็นไหม ใครๆ ถึงไม่เอามัน มันขอโทษเขาก็ไม่ยกโทษให้มัน เห็นบ่ หมอลำมา <coughs> หมอลำมากับคนละลำโพงตัวนะครับ พี่น้องที่เจ้าบ่เห็นติ ถามผัวก่อนนะ เขาว่าพุ้นน่ะ ย้อนหยังเขาบ่อยากยกโทษให้มันครับผม <laughs> ก็เห็นสันดานมันแล้ว จะสิไปยกโทษให้มัน น้อย ได้ฮอดตุ๊กตาทองหมดแล้วครับ <laughs> เออ อีนี่มันได้ธรรมดาหรือ นะครับ